ถ้าเราจะชนะยาเสพติดจะต้องชนะที่ชุมชนเท่านั้น นะครับ เพราะอะไรอย่างที่ผมบอก ผมก็สะท้อนใจเหมือนกันว่าทำไม กลายเป็นคนไทยที่ไปช่วยเขาขนยาขึ้นมา เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือชุมชนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านผู้ว่าก็ได้ให้ข่าวสารแล้วว่า ตอนนี้ผู้นำชุมชนเนี่ยได้ร่วมกัน ลุกขึ้นมา ปลุกให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนเข้ามามีส่วนร่วมในการสกัดกั้น และสิ่งที่เราทำนะครับ เราก็ได้เห็นแล้วว่า เพียงไม่กี่เดือนเราสามารถตรวจยึดได้ถึง 20 ล้านเม็ดนะครับ เพียงไม่กี่เดือน มันก็แสดงให้เห็นว่าพวกเราชาวมุกดาหาร ได้ผนึกกำลังคนดี ที่มาต่อสู้กับคนไม่ดี ทำไมผมใช้คำว่าคนไม่ดีคนเห็นแก่ตัวไอ้พวกค้ายามันเห็นแก่ตัว พวกเราดูข่าวไหมครับเมื่อไม่กี่วันนี้ขับรถชนคนตาย โดยที่ไม่สนเลยว่าเขาจะเจ็บเขาจะตาย เพื่อจะเอายา เข้าไปสู่พื้นที่ตอนใน แต่เวรกรรมมีจริงครับ ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เข้าไป จับกุมได้และสามารถ ยึดยาเสพติดมาได้ถึงเกือบ3 ล้านเม็ด นะครับ มันเป็นกรรมของพวกมันที่มันทำแต่เป็นบุญ ของชาวมุกดาหารที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเมตตา ให้ สามารถตรวจยึดยาบ้าได้ ไม่น้อยกว่า 20 ล้านเม็ด ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของเรา และผมก็ว่าอันดับต้นๆของประเทศ จะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับว่าพวกเรา บูรณาการกำลัง ช่วยกันทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ทหารพรานนรข.ตำรวจภูธรหรือทางฝ่ายปกครอง พวกเราผนึกกำลังกัน ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน พวกท่านคงไม่ได้เห็น ยาที่พวกเราจับถึงไม่น้อยกว่า 20 ล้านเม็ด เราพยายามแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของจังหวัดมุกดาหารของเรา และครั้งนี้ก็เช่นกันครับเราได้มาเกือบล้านเม็ดนะครับ 990,000 แต่ที่ผมอยากจะเรียนสื่อมวลชนให้ทราบ เป็นสิ่งที่ผมกังวล นะครับ ทุกครั้งที่เราตรวจยึดได้ ผู้ที่เข้ามาช่วยขนย้ายยาเสพติด กลับกลายเป็นพี่น้อง ฝั่งไทย ที่เข้ามาช่วยเขาขนยาขึ้นฝั่งเรา นะครับ โดยเฉพาะครั้งที่นรข.จับได้8 ล้านพี่น้องสื่อมวลชนคงอยู่ในเหตุการณ์ที่นรข.เล่าให้ฟังว่า มีกลุ่ม วัยรุ่นนะครับประมาณ หลายคนเข้ามา ขนยา เพราะนั้น วันนี้ครับผมอยากจะบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่า ท่านจะต้องเอาข่าวนี้ ไปบอกให้คนข้างใน ได้รู้ว่า ชุมชนชายแดนของพวกเราเนี่ยทำหน้าที่ของพวกเราอย่างเต็มขีดความสามารถ และอีกประเด็นหนึ่งก็คืออยากให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยไปสื่อว่า ถ้าเราจะชนะยาเสพติดจะต้องชนะที่ชุมชนเท่านั้น นะครับ เพราะอะไรอย่างที่ผมบอก